หมายเลข สิบสี่ ค่ะ นางสาวชลิตาส่วนเสน่ห์
นั่นหมายความว่ารองอันดับหนึ่ง Miss Universe Thailand ได้แก่หมายเลข สิบแปด นะครับ
โอเค ตอนนี้นะคะ เราไม่มีมงแล้วนะคะ เพราะว่า เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้แต่งหน้าไง มงก็เลยยังไม่ลง เพราะฉะนั้นเรามาแต่งหน้ากันเลยดีกว่านะคะ เริ่มที่ตัวแรกเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เราเนี่ยจะลง Becca ตัวนี้ลงไปก่อนนะคะ เป็น Becca Backlight Priming Filter นะคะ ก็สำหรับตัวนี้นะคะ จะเป็นเหมือน primer ที่เหมือนช่วยกระจายแสงอะพอทาลงไปแล้วนะคะ มันจะมี shimmer แบบเล็กๆๆนะคะ แล้วเวลาผิวเราโดนไฟเนี่ย มันจะกระจายแสงดีงามมาก มาต่อที่รองพื้นเลยดีกว่านะคะ วันนี้เนี่ยก็จะใช้ cushion เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ามันสะดวกรวดเร็วแล้วก็ง่ายนะคะ และที่สำคัญเลยลุควันนี้นะคะ เราจะเป็นนางงามยุคใหม่ค่ะ จะเป็นนางงามที่แบบว่าไม่ทารองพื้นจนหนาเตอะเกินไปนะคะ แต่ว่าจะทาให้มันแบบพอดีผิวให้มันดูแบบเป็นผิวๆจริงๆสำหรับตัวนี้นะคะเราใช้เบอร์ ยี่สิบเอ็ด นะคะ สี White Tone นะคะ มันจะเป็นสีสำหรับผิวขาวเหลืองนะคะ ซึ่งจริงๆมันมีเบอร์ ยี่สิบสาม ด้วยมันจะเข้มกว่านี้นะ เก็บรอยสิวนิดหน่อยนะคะ ด้วยคอนซีลเลอร์ตัวนี้เลยค่ะ แม็ก Concealer ค่ะนี่ คอนซีลเลอร์ตัวนี้เนี่ย ถ้าพูดตรงๆแล้วเนี่ยคือมันค่อนข้างแห้งนะคะ แต่ว่ามันเก็บรอยสิวรอยทุกอย่างได้แบบดีมากๆถ้าสำหรับใครที่คิดว่ามันยังหนาไปนะคะ ก็ให้ใช้ฟองน้ำนะคะ ชุบน้ำนะ หลังจากนั้นเนี่ยก็คือทัชชัดลงไปนะคะ วิธีนี้นะคะก็ช่วยได้ ฟองน้ำที่เราใช้ก้อนนี้เลยค่ะ นี่นะคะของโรเล็กนะคะ มันน่ารักมาก เพราะว่ามันมีขาตั้งมาให้ด้วยนะคะ เป็นขาตั้งเหมือนแบบแม่ไก่ แล้วก็อันนี้เป็นฟองน้ำไข่ หลังจากนั้นนะคะเราจะลงไฮไลท์ลงไปค่ะ ในบริเวณที่เป็นจุดกระทบแสงนะคะ ก็จะเป็นบริเวณหน้าผากสันจมูก แล้วก็ตรงโหนกแก้ม แล้วก็ตรงคาง ใช้ฟองน้ำเหมือนเดิม เป็นไง หน้า glow ไหมมันก็จะดู glow แบบธรรมชาติอะไรอย่างนี้ จากนั้นค่ะลง cream blush ลงไปนะคะ ก็วันนี้จะใช้ของนี่เลยค่ะ Golden Rose นะคะ Creamy Blush Stick นะคะ เป็นสีออกแนวสีชมพูแดงๆนะคะ แล้วก็มีความเจือน้ำตาลอยู่นิดนึงนะคะ ซึ่งมันก็เข้ากับในลุคนี้ได้เป็นอย่างดีอ่ะส่วนต่อไปนะคะที่ขาดไม่ได้เลยคือการ contour ค่ะ จะบอกว่าน้ำตาลเนี่ยเป็นคนที่ contour ที่โป๊ะแต่เป็นโป๊ะที่สวย เออถึงแม้แล้วคือว่าจะทา contour จนเห็นได้ชัด แต่ว่ามันตัดกับกรอบหน้าซึ่งมันสวยมากนะคะอ่ะวันนี้นะคะก็เลยจะมาทา contour กันแบบจัดเต็มเลยนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้ลงไปก่อนนะคะ เป็นอ่า Supermom Professional Concealer Palette ตัวนี้นะคะ เป็น contour แบบเนื้อครีมนะคะ ก็อาจจะใช้ทาลงไปก่อนนะคะ ให้มันเป็นกรอบนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะปัดแบบฝุ่นทับตามเราอีกทีนึงค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะก็จะมาลงแบบฝุ่นกันค่ะ Supermom Professional Contouring and Highlight Kit นะคะสำหรับอันนี้นะคะเราจะใช้แค่เบอร์กลางพอ เพราะว่านี้เนี่ยมันจะออกแดงแล้ววันนี้จะออกส้ม แต่ว่าอันนี้พอดีกลางๆ ก็จะใช้นี้
ลีลาทุกท่าทางทุกๆอย่าง ไม่มี
ต่อไปนะคะเราจะลงแป้งนะคะ แต่วันนี้เนี่ยจะไม่ใช้แป้งผสมรองพื้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหนาเกินไปนะคะสำหรับวันนี้ค่ะจะใช้แป้งตัวใหม่ตัวนี้เลยค่ะ ที่ต้องบอกว่าใช้แล้วชอบนะคะก็คือตัวนี้เลยค่ะ เป็นแป้งฝุ่นของ Banila Co นะคะ Prime Primer Finish Powder นะคะ ที่ชอบเพราะว่าคือมันเป็นเหมือนเนื้อซิลิโคนเบาๆ พอทาไปแล้วเนี่ยมันจะเหมือนเราทา primer ที่เป็นซิลิโคน มันจะลื่นๆ แล้วมันจะให้ผิวที่แบบ smooth มากๆ ทาลงไปแล้วนะคะ มันเป็นผิวที่ดีเลยแหละนะ แล้วก็สามารถช่วยควบคุมความมันได้ด้วย ซึ่งดาวได้ลองใช้แล้วรู้สึกว่าควบคุมความมันได้แบบนานมากโครงหน้าของเราเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยมาเขียนคิ้วกันต่อค่ะ อ่ะ ก็จะใช้ตัวนี้นะคะ Precious Auto Eyebrow Pencil นะคะ ตัวนี้ดาวใช้สี Dark Brown นะคะ เบอร์สอง
กว้างไกล เด่นเฉิดฉายด้วยความงดงามของหญิงไทย
ต่อไปค่ะมาถึงขั้นตอนของดวงตากันแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราเนี่ยจะฟาด smoky eye แบบหนักหน่วงมากนะคะ ซึ่งมันก็เป็นลุค basic ของนางงามเลยนะที่ต้อง smoky eye คือก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนางงามส่วนใหญ่เนี่ยถึงต้อง smoky eye หนักหนาสาหัสอะไรขนาดนั้น คือบอกเลยว่าถ้าแต่งลุคนางงามในชีวิตประจำวันเนี่ยคือมันจะดูแบบหนักมาก คือก่อนหน้านี้เนี่ยดาวเคยลองแต่งหน้าไปแล้วรอบนึง ซึ่งฟาด smoky eye ที่คิดว่าหนักแล้วนะ แต่ว่าเฮ้ยพอถ่ายรูปมาเนี่ยยังไม่เท่าเลยยังสู้ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เราจะลงให้หนักๆไปเลยนะ ก็มาทากันเลยดีกว่านะคะ ซึ่ง ที่คิดไว้เนี่ยคือจะเป็นโทนสี น้ำตาลแหละ smoky eye สีน้ำตาลแหละ จะเริ่มจากการใช้ตัวนี้ลงไปก่อนเลยนะคะ นี่นะคะ จริงๆแล้วมันคือ L'Oreal Lip Palette Lip and Cheek นั่นเอง แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะคะจะเอามาทาตรงตาด้วย เพราะว่ารู้สึกว่าชอบสีนี้ของเขามาก นะคะ เป็นสีออกแบบว่าน้ำตาลอมแดงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้ามันเป็นสีตาเนี่ยคงจะสวยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยหยิบมาทาในลุคนี้ด้วย ก็จะแตะไปเบาๆนะคะ ให้ทั่วบริเวณเปลือกตาเลย หลังจากนั้นนะคะก็จะลงอายแชโดว์ให้สีเข้มขึ้นนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้ค่ะอ่าเป็น Single Eyeshadow นะคะจาก แม็ก นะคะ ตัวนี้นะคะอยู่ในคอลเลกชันของ Caitlyn Jenner นะคะ ตัวนี้ นี่นะคะก็จะฟาดไปเลย
เปลี่ยนไปด้วยความศรัทธา รู้คุณค่าแห่งเธอ
อือหือ เข้มมากค่ะ แต่ว่านางงามเนี่ยคือเขาเข้มได้กว่านี้อีกค่ะ เติมอีกนิดอ่ะเราจะใช้ palette ที่เหมาะกับนางงามที่สุดแล้วนะคะ ซึ่งก็คือ palette นี้นั่นเองนะคะ Naked Smoky นั่นเองค่ะ ซึ่งแต่ว่ามันเป็น palette ที่เหมาะกับนางงาม เพราะว่านางงามเนี่ยชอบ Smoky Eye ถูกปะโอเค แต่วันนี้นะคะจะเลือกใช้แค่สีเดียวเท่านั้นนะ เป็นสีที่เข้มที่สุดแล้วกันนะคะ ก็จะใช้สีนี้เลยค่ะ สีวิสกี้ค่ะตัวนี้ หลังจากนั้นนะคะก็ blend สีน้ำตาลเข้มนะคะให้มันดู smooth ขึ้น อ่ะต่อจากนั้นนะคะก็ติด Halo Eye Tape สักหน่อยนะ เพราะว่า อยากได้ความตาสองชั้นปังๆ หลังจากนั้นค่ะเราก็จะใช้อายไลเนอร์ตัวนี้ค่ะอ่า Maybelline Hyper Sharp Power Black นะคะ ตัวนี้เนี่ยคือเป็นอายไลเนอร์ที่สีดำคมเข้มสนิทเลยนะคะ ซึ่งก็จะมาใช้กับลุคนี้นะ เพราะว่าจะเอามาแบบตัดขอบตาให้มันดูสีดำเข้มให้ตาคมชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ใช้สีสว่างสีนี้เลยนะคะอ่าเป็นตัวทาหัวตาค่ะ เปิดหัวตาทำให้หัวตาเนี่ยดูโตขึ้นดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะ ซึ่งมาสคาร่าวันนี้นะคะเราจะใช้ของ Maybelline New York และ Sensational ค่ะตัวนี้ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันเลยนะคะกับลิปสติกค่ะ ซึ่งสีที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะก็คือสีน้ำตาลนั่นเองนะคะ เพราะว่าลุคของเราเนี่ยคือน้ำตาล ที่เลือกสีนี้ค่ะเพราะว่าเพิ่งได้มาใหม่นะคะ ในโทนนูดของ Wet n Wild นะคะ แล้วก็เป็นสีนูดโทนน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลน้ำตาลนะคะ มันจะได้เข้ากับลุคในวันนี้นะคะ ที่เราเนี่ยจะแต่งหน้าเป็นน้ำตาลรจนานั่นเอง เป็นไง เต็มมาก เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครที่ชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมกด subscribe สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะนะคะจะทยอยออกวิดีโอสัปดาห์ละคลิปนะคะ ก็ยังไงเนี่ยอย่าลืมติดตามกันละกันนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมติดตามค่ะบ๊ายบาย
มาได้พบเจอ เธอทำให้ความร้อนกลับเป็นชุ่มเย็น ใครเห็นก็ชื่นใจ